อรุณสวัสดีนะทุกคน เริ่มกาแฟยามเช้านะคะ วันนี้มี ฝอยทองอ่ะ ฝอยทองใช่ไหม ที่เป็นเส้นๆน่ะเนาะเขาเรียกฝอยทอง วันกำลังกินกาแฟอยู่ พี่ข้างบ้านทุกคน เอามะพร้าวมาฝากครับอุ้ยบ้านมีเขาดุมากเนี่ยฝอยทองนะ ลูกใหญ่มากทุกคนเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมนะคะ หนึ่งลูกนะ ให้ดูให้ดูให้ดู เอ๊สองลูกก็ใหญ่มากเลยอะหนักมาก อยู่ติดกันเลยบ้านที่เขามีต้นเดียวแต่ว่าดกมากนะคะ นี่ สามลูกลูกนี้ใหญ่มาก นี่นะฮะ มะพร้าวน้ำหอมส่วนอันนี้ น้ำหอมคนสวยปุ่นเดียว นี่สี่ลูกนะคะ ว้าว นี่สี่ลูกใหญ่ๆเลย <coughs> พี่เขาบอกว่าหอมมากนะ แต่ว่าต้องรอคนปอกอะทุกคนนะไม่ไม่เคยทำเลยเพราะลูกใหญ่มากเลยนะ ต้องใส่แรงเยอะๆทุกคน สี่ลูกสี่ลูก <coughs> ไว้ I love you <coughs> I love you you love me รู้แล้ว <laughs> นี่ทุกคนอุ้ยมะพร้าวน้ำหอม ต้องรอคนปอกก่อนนะ ทำไม่เป็นนะทุกคนนะเนี่ยต้อง ตอนนี้แค่ดูไปก่อนนะคะ กินกาแฟมะพร้าวน้ำหอม <laughs> อันนี้อันนี้ฝอยทอง ดูใหญ่มากเลยทุกคนนี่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  พี่เขาเพิ่งเอามาเมื่อกี้เลยนะ สดๆใหม่ๆเลยนะทุกคนเด็ดมาจากต้นเลยนะเนี่ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพื่อนเอามาให้ บ้านพี่เขาเป็นฝรั่งนะ จะมีแฟนฝรั่งค่ะ ลูกนี้ใหญ่มากทุกคนสุดยอดเลยเนี่ย มะพร้าวน้ำหอม ใหญ่จังเลย ชอบมากกินน้ำมะพร้าวมีประโยชน์นะทุกคนนะอร่อยดีมีประโยชน์ พี่เขาบอกว่าคุณยายปลูกอะมือเพิ่นเย็นเนาะต้นเดียวแต่ว่าดุมาก เดี๋ยววันหน้าจะไปถ่ายบ้านพี่เขานะให้ดู เดี๋ยวบินมาเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะทุกคนนะ <coughs> ส่วนนี้เราก็กินฝอยทองไปก่อน มะพร้าวกินทีหลังนะ อืมหวานเจี๊ยบ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ